เขามีคุณเป็นที่หนึ่ง ในใจ คนนี้นะคะห้ามไม้เท้าขึ้นมาเลยก็เปรียบเสมือนคนนี้ธาตุไฟ นะคะ ธาตุไฟ ร้อนแรงเหลือเกิน <laughs> โอเคเนาะคนธาตุไฟนี่ก็ได้แก่ชาวราศีเมษธนูสิงห์เมษสิงห์ธนูถูกต้องแล้วเมษธนูสิงห์ถูกต้องแล้วค่ะนะคะชาวธาตุไฟค่ะช่วงนี้เขาจะเก็บ เงียบนิดนึงเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่ค่อย สงบหรือปลอดภัย เหมือนตัวเขาเองอ่ะเหมือนมีความที่ ต้องขัดแย้งหรือมีการช่วงชิงตำแหน่งแล้วเขาได้รับตำแหน่งตรงนั้นมาแล้วก็ มีอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบคนใกล้ตัวน่ะทำเรื่องราวมาให้เขา เพราะความใจร้อนของเขาหรือคำพูดของเขา เมษสิงห์ธนูนะคะธาตุไฟเนาะ อารมณ์ร้อนนะอารมณ์ร้อนแล้วก็พูดตรงๆแล้วก็ไม่ค่อยจะยอมใคร นะเห็นไม้เท้าไหมคะไม้เท้าเนี่ย นะคะช่วงนี้เขามีเรื่อง กังวลใจ กังวลกระวายใจ นะคะเกี่ยวกับเรื่องงานคนคนนี้นะ มีเรื่องให้คุณคิด คนใกล้ตัวขัดแย้ง คนใกล้ตัวนำเรื่องนำราวนำความลำบากมาให้ โดยที่ตัวเองไม่ได้ทำแต่ มันมีผลพ่วงกันไปด้วยพ่วงชื่อพ่วงอะไรไป อาจจะเป็นญาติพี่น้องเป็นเพื่อนอะไรเงี้ย คนคนนี้นะ อยู่ในที่โล่งอยู่ในที่กว้างอยู่ในที่ที่มันเป็นเหมือนแบบ ตัวเองต้องใช้ความคิดน่ะ เพื่อที่จะผ่านด่านอุปสรรคตรงนี้ไปให้ได้ หลายๆอย่างที่มันเกิดนะมันก็ มี สิ่งที่มันกำหนดตัวเขาไว้แล้วแหละ นะคะ ตรงนี้นะณปัจจุบันนี้นะเขาอาจจะ มีเรื่องให้ต้องกังวลคิดวิเคราะห์แยกแยะแยกประเด็นออกมาหรือสิ่งที่เขายังกังวลอยู่ในช่วงเนี้ยวินาทีเนี้ย มันจะเป็นได้ไหมมันจะได้ไหมมันจะนู่นไหมมันจะนี่ไหมเนี่ยคือตัวเขานะคะ กังวล กับคนใกล้ตัวตัวเขาเองมีความกังวลเนาะ ธาตุไฟ นะคะแล้วก็โอ้มี ชั่วโมงนี้นะบอกได้เลยว่าคนเนี่ยคือคนที่มี อารมณ์แบบที่มันมีความต้องการโหยหาเกี่ยวกับความรัก หรือ เขาอะกับคุณอะ ยังมีสิ่งที่ต้องเคลียร์หรือพูดกัน ธาตุไฟเจ้าชู้นะคนคนนี้นะ <laughs> เจ้าชู้ด้วยล่ะ Devil เนี่ยมันขึ้นมันประกบ Devil ขึ้นมาเนี่ยก็คือคนเจ้าชู้แล้วก็ คนที่เหมือนแบบ คือมีเสน่ห์แพรวๆมากจริงๆคนเนี้ยจริงๆ อ่ะขยาย Devil หน่อย นะคะขยาย Devil ก็5แหละ ไม้เท้าหน่อยสุขภาพไม่ค่อยดีนะคนคนนี้เนี่ย โอ้เนี่ยโอ้ปวดแข้งปวดขานะเนี่ยปวดแข้งปวดขานะเขาก็เหมือนแบบปวดแข้งปวดขาความคิดเนี่ยคือคิดลบอยู่ตลอดนะคนคนนี้นะคิดลบ คิดไม่สบายอกสบายใจหรือมีเรื่องให้กังวลที่ต้องคิด มีเรื่องที่มันอยู่ในใจเขา Devil เนี่ยปวดขาปวดแข้งปวดเมื่อยตามร่างกาย แล้วเป็นคนที่แบบถ้าคิดแล้วก็พูดเลย แจ๋วจริงๆนะคะฝีปากเนี่ยนะคะ แล้วก็ คนคนนี้ก็จะเป็นคนที่ ใจร้อนใจร้อนค่ะ ใจร้อนเจ้าชู้ด้วยนะแล้วก็เป็นคนที่มีคนเข้ามาเยอะเสน่ห์แพรวพราวเลย <laughs> เสน่ห์แพรวพราวจริงๆเลยคนคนนี้แล้วก็เป็นคนที่ มันอยู่ใกล้แล้วมันต้อง มีความรู้สึกว่าตัวเขาเองอ่ะ จะ แก้ปมปัญหาทางด้านเรื่องความรักไม่ค่อยได้ อาจจะเป็นเสน่ห์ของตัวเขาเองด้วยแล้วก็มีคนมาชอบมาจีบเขาเยอะและก็คุยเยอะแล้วก็เลือกไม่ได้สักคนไหมคนคนนี้ <laughs> แล้วหนึ่งในนั้นก็คือคุณอยู่ใน safe zone นั้นด้วยมะ ประมาณนั้นนะตอนช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะเขามีเรื่องมีปัญหาอยู่เนาะกับด้านเรื่องงานเรื่องความรัก อาจจะขัดแย้งทางด้านเรื่องเงินการทำธุรกิจกับคน ในครอบครัวหรือเพื่อนฝูงด้วยก็ได้ค่ะ นะคะ มีเรื่องกังวลใจให้ต้องคิดต้องการกำลังใจต้องการใครสักคนที่จะเข้าไป รักษาหรือพยุงหรือฮีลใจเขาไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะตัวเขาเองก็เหมือนแบบพบปะผู้คนสังสรรค์คนเยอะนะ พอสังสรรค์คนเยอะและมันก็รู้สึก ต้องมีปัญหาพอมันมีปัญหาแล้วไม่รู้จะแก้ตรงนี้ยังไง ก็เลยนึกถึงคุณเนี่ย คิดถึงคุณสตริงส์นะคะ ผู้หญิงคนนี้นะคะ มีเลข8ใช่ไหมคะแต่เป็นเลข8นอนเขาเรียกว่า Infinity นะคะ Infinity เนี่ยจะมีไพ่อยู่2ใบ เป็นไพ่ของใบที่1กับไพ่ใบที่8นี่แหละค่ะ ซึ่งมีสติปัญญาอันปราดเปรื่องใบที่1มีสติปัญญาปราดเปรื่องเตรียมแก้ไขปัญหา ไปได้ธุรกิจการลงทุนความรักอะไรอย่างเงี้ย แต่ใบนี้เป็นคนที่อาจจะต้องเก็บเงียบความรู้สึก เนี่ยค่ะธาตุไฟ สิงห์ เมษธนู เมษสิงห์ธนู ธนูสิงห์เมษเนี่ยค่ะ ก็วนอยู่อย่างนี้แหละ มันเหมือนแบบ ตัวเขาเองอะ มันต้องใช้ มันไม่ได้กลัวนะ เขาต้องเก็บเงียบความรู้สึก หรือเก็บความลับอะไรไว้บางอย่างหรือสักเรื่องหนึ่งอะตัวเนี้ยเห็นไหม ขนาดเขาเป็นสิงห์อะเขายังต้องกลัว มันเหมือนใช้ความอดทนมากๆเลยคนคนนี้นะ อยู่ในที่โล่งพยายามจะทำตัวอยู่ในที่โล่ง พยายามที่จะไม่อยู่ในที่แคบหรือมืดเพื่อเป็นเหยื่อให้ใคร นะคะ ในระยะที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะโดน แทงข้างหลังหรือพูด เพื่อผลประโยชน์ของตนเองอะไรแบบนี้ค่ะ ตอนนี้กรอบป้องกันคือเขาคือแสงสว่างหรือพลังงานที่มันอยู่รอบตัวเขา สิ่งต่างๆตอนนี้มันคือเขาพยายามที่จะอยู่ในที่สว่าง ไม่อยู่ในที่แคบหรือในที่มืด เพราะพยายามที่จะมีตัวตนหรือพยายามที่จะเหมือน รักษา ตัวตน ความชัดเจนของเขาไว้นะคะ อาจจะด้วยปัญหาที่ผ่านมาหรืออะไรก็แล้วแต่คนคนนี้นะ มีเรื่องให้คุณคิดเยอะจังเลยเนาะ มีเรื่องให้คุณคิด มีเรื่องให้ไม่สบายอกไม่สบายใจหรือกำลังอดทนกับเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่ง ค่อนข้างที่จะเสียสละให้คนเยอะ นะคะ ค่อนข้างที่จะเสียสละให้กับคนเยอะนะคนคนนี้นะ เขากับคุณเนี่ยดีล กันตลอดเลยนะคะ คุยกันตลอด แล้วก็ คุณก็มักจะรู้เรื่องราวของในชีวิตของเขาอะ อาจจะไม่ได้ 100% มาก เพราะเขาก็ไม่ได้เปิดหรือไม่ได้พูดในส่วนที่เขาเป็นณช่วงปัจจุบันเนี่ย หรือณช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย เป็นยังไงคุณก็จะจำแต่ภาพที่มันสวยงามของเขา ไม่ค่อยมีภาพจำที่มันแย่ๆ กับเขาเนาะ อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไป นะคะ อย่าไปคิด อะไรมาก เดี๋ยวมันจะแย่กับตัวคุณเอง โอ้โห นะคะ เดทก็คือเหมือนแบบความรู้สึกที่ มันดิ่งอ่ะ มันดิ่ง เขาต้องการมากกำลังใจ กำลังใจนั้นต้องได้จากคุณนะ เขาต้องการกำลังใจจากคุณ เขาต้องการสิ่ง support จากคุณ เขาต้องการสิ่งที่มันอยู่ในตัว คุณเนี่ย เพื่อที่จะไปให้เขา นะคะ คุณกับเขาเนี่ย มันอาจจะมีความรักที่มันสุกดิบกันบ้าง ดีบ้างร้ายบ้าง ต้นร้ายปลายดี ปลายร้ายต้นดี เหมือน7วันน่ะจะดีกันสัก4วันหรือ อีก3วันงอนกันแหละ อะไรแบบเนี้ย หรือเป็นความชอบความรักความหลงกันอยู่ ตอนนี้นะมีการหึงหวงทั้งคุณและเขาหึงและโดยเฉพาะคุณอะหึงเขาหนักมาก แล้วก็มีเรื่องอะไรที่ต้องคุณคิดด้วย เขาก็หึงคุณแต่เขาอาจจะไม่ได้พูดตรงๆ คุณก็หึงเขาแต่คุณก็อาจจะไม่ได้พูดตรงๆเหมือนกันนะคะ ส่วนตัวเขาเนี่ยจะไม่มีเสน่ห์ได้ไง ทำงานก็เก่งเห็นไหม เงิน นะ นะ เนี่ย 9เหรียญเนี่ย ผู้หญิงคนเนี้ยมีเงิน9เหรียญ ซึ่ง9เหรียญเนี่ยในบรรดาธาตุดิน เขามีทั้งธาตุดินที่ใจหนักแน่น และก็ธาตุไฟนะ ผสมกันลงไป คนคนนี้นะ หนักแน่นอดทนอึด ถึกทน ไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะคะ ต่ออุปสรรคไม่ยอมแพ้ ต่อปัญหาชีวิตที่จะเกิดขึ้น ไม่ยอมแพ้เลยดีกว่า อะไรที่เข้ามา ประดังประเดเขาอะไรที่เข้ามาตุ้ม หรือทำให้ความสัมพันธ์เขาแย่ลงหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็ จะไม่ยอมถอยมันออกไปหรือก็จะพร้อมแบบก้าวหรือ สู้ต่อไป คือค่อนข้างที่จะเป็นคนที่อดทนจ๋าเลยเห็นไหมคะ ต้นไม้ใบหญ้าที่อยู่รอบเขาเนี่ยอาจจะเป็นบริวารหรือเป็นลูกน้องเขาก็ได้ หรือจะเป็นญาติพี่น้องเขาก็ได้ คนคนนี้นะ เขาอาจจะอยู่แดนไกลจากคุณอยู่ในสถานที่โล่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ใจร้อน ใจร้อน ใจดีไหมใจดี แล้วก็แต่ใจร้อนมากๆนะคะ ใจร้อน แล้วก็ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานี่มีความเจ้าชู้หนักมาก แต่เขาก็เลือกที่จะคบคุณ แล้วเขาเลือกที่จะ ดูแลคุณ รักษา มิตรสัมพันธ์ครั้งนี้กับคุณ รักษาสิ่งดีๆที่มันอยู่กับคุณ ณ ช่วงบริบทหรือณช่วงเวลานี้นะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันอาจจะเป็นเรื่องที่มัน เขากำหนดมาแล้วระหว่างคุณกับเขาให้ได้มาเจอกัน นะคะ ทั้งเขาน่ะก็มีความรู้สึกดีกับคุณแหละ แต่อาจจะเป็นแค่ช่วงนี้ไหม ที่คุณกับเขามีความรู้สึกละห้องละแห้งกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ รู้สึกไม่สบายใจต่อกัน มี สิ่งที่มัน เหมือนต้องเคลียร์กันหรือต้องพูดกันอยู่อะค่ะ แล้วก็ มิตรสัมพันธ์ มิตรไมตรีที่มันอยู่ในใจ หรือ อยู่ใน safe zone ความรู้สึก ของคุณและเขาอะไรอย่างเงี้ยมันต้องเคลียร์นะคะ แล้วก็ ยังต้องพูดกัน นะคะ ยังต้องเคลียร์ ยังต้องพูด ยังต้อง ใช้ จิตใต้สำนึกหรือจิต แห่งความรู้สึกที่มันดีต่อกัน ค่อยๆสานสัมพันธ์กันไปต่อ อะไรแบบนี้ค่ะ คนคนนี้นะ เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ เอาจริงๆน่ะ นะคะ คนคนนี้นะ ยังไม่ได้ชัดเจนกับคุณเลย หรือยังอาจจะเหมือนแบบมองตากันไว้ก่อน หรือคุยกันแต่ยังไม่ได้เปิดใจในความสัมพันธ์กันเยอะมาก แต่ เขาไม่เปิดใจความสัมพันธ์ที่มันเยอะนะ แต่มีความหึง มีความห่วง มีความกลัว มีความกลัวที่คุณเหมือนแบบจะไปมีคนอื่นบ้างเอ่ย มีคำพูดที่ประชดประชันมาบ้างเอ่ย อะไรอย่างเงี้ย เพราะอะไร เพราะตัวคุณ in the Empress อะอบอุ่น มีเสน่ห์อบอุ่น น่าค้นหา เขามองคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วเป็นคนที่อบอุ่นนะ แล้วก็เป็นคนที่น่าค้นหาคนหนึ่ง The Empress ก็เป็นผู้หญิง ที่เหมือนแม่เห็นไหม นั่งบนบัลลังก์ นะคะ มีเงินมีทองสมบูรณ์แบบเลย นะคะ แต่เขามองว่าคุณเนี่ยชัดเจน นะคะ มองว่าคุณชัดเจน แล้วคุณก็ดูแลบริวารหรือลูกน้องคุณเนี่ย หรือในองค์กรคุณเนี่ยค่อนข้างดีมากทำงานเก่ง การทำงานของคุณอ่ะมันไปสะดุด ตาหรือสะดุดใจคุณเต็มร้อยนะคะ แล้วเวลาคุณคุยกับเขาคุณคบกับเขาคุณเต็มร้อย คุณไม่มีกั๊ก คุณไม่มีหนึ่งไม่มีสองไม่มีสามหรือไม่มีเลสใน ที่ทำให้เขารู้สึกครั้งเนี้ยมันเป็นรู้สึก ปวดหัวเนาะถ้าจะมีเลสในคบกับใครสักคนหรือคบกับใครบางคน อะไรแบบเนี้ย มันเลยทำให้ความรู้สึกกระชุ่มกระชวย ความรู้สึกต้องการ ความรู้สึกกระชุ่มกระชวย ความรู้สึก ชอบและหลงคุณเกิดขึ้น มันเหมือน คนคนนี้ใจแข็งใช่ไหม พอมาเจอคุณเนี่ยเขารู้สึกว่าใจฟูขึ้น ใจฟูขึ้น ใจเขารู้สึกตื่นเต้น รู้สึกพิเศษหรือประทับใจในบางมุมของคุณ คุณเนี่ยนะ ไม่ได้เป็นคนที่แต่งตัวจ๋าหรือไม่ได้เป็นคนที่โอ้โหจะต้องมี accessory ใช่ไหมคะ ที่มันอยู่ ปกคลุมร่างกายคุณเนี่ยมันไม่ได้แบบมีมูลค่าหรืออะไรมากแต่ คุณเป็นคนเรียบง่ายเป็นคนธรรมดาอันนี้คือเสน่ห์ของคุณแต่คุณสะอาด แต่งตัวถูก กาลเทศะอย่างเงี้ยเขามองหัวจดเท้าเขามอง สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงสิ่งที่มันเป็นแบบเนี้ยกับตัวคุณ อันนี้เป็นข้อดีของคุณค่ะ ข้อดีของคุณที่เขามองที่เขาจับต้องที่เขา คิดแล้วก็ให้ความสนใจคุณในด้านนี้ นะคะ เขาให้ความสนใจในด้านนี้กับคุณเขาให้ความเป็นกันเองเขาให้ความ รู้สึกว่าตัวเขาเองอะให้ความ รัก และอะไรที่มันแบบเกี่ยวกับความรับผิดชอบ ทั้งตัวคุณและตัวเขาอะ เหมือนตัวเขาก็คิดนะแล้วก็วิเคราะห์แยกเป็นประเด็นประเด็นออกมาอะไรแบบนี้ค่ะ นะคะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างหรือทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเหมือน เป็นสิ่งที่มัน มีโมเมนต์หรือมีเป็นสิ่งที่เขากำหนด ไว้ให้อยู่แล้ว อะไรประมาณนี้นะคะ มันใจเขาอะเหมือนแบบก็กำหนดหรือคิดถึงคุณทุกลมหายใจ คือในชั่วโมงนี้นะเขาคิดถึงคุณตลอดจริงๆนะมันเหมือนแบบ จากคนที่เฮ้ย มีแต่คนคิดถึงมีแต่คนเขาวิ่งเข้าหามีแต่คนวิ่งใส่ เมื่อนึกแปลกใจตัวเองทำไมคิดถึงคุณจังนะ คุณคือที่หนึ่งแล้วกำลังคิดแล้วว่า กำลังจะเลือกอะกำลังจะเลือก ว่าเขาจะต้องเลือกใครเขาจะต้องเหมือนสวยเลือกได้หรือหล่อเลือกได้อะอะไรคะเพราะความดีของคุณไพ่ใบนี้ขึ้นมาละเนี่ยความดีของคุณน้ำจิตน้ำใจของคุณหรือการสม่ำเสมอ ทางด้านเรื่องความรักหรือความสนใจของคุณ มันทำให้เขารู้สึก มันต้องใช่แหละมันต้องแน่วแน่แน่ๆเลย นะคะ มันต้องใช่มันต้องแน่ๆเลยอะ มันต้องเป็นคุณแน่ๆมันไม่ใช่ใคร เขามาสังเกตตัวเองว่าทุกๆครั้งที่คุณน่ะอยู่กับคนอื่นหรือทุกๆครั้งที่คุณไปสังสรรค์กับเพื่อน ไปดื่มไปกินหรือไปอะไรเงี้ยเขาทำไมเขารู้สึกว่า ใจรุ่มร้อน ใจกระวนกระวายหรือรู้สึกว่า มันเป็นห่วงคุณน่ะกลัวคุณจะโน่นจะนี่จะนั่นหรือ กลัวจะมีใครเข้ามาโดยที่หวังผลประโยชน์หรือต้องการผลประโยชน์จากคุณมาก ทำไมเขารู้สึกแปลกใจทำไมเขารู้สึกแบบ ทำไมเขารู้สึกต้องการ คุณทั้งที่คุณก็จะเป็นคนธรรมดาที่ไม่ได้วิเศษหรือพิเศษอะไรมากแต่คุณเป็นคนธรรมดาที่ เข้ามาในใจเขาแล้วทำให้เขารู้สึกว่า ตัวเขาเองอ่ะก็จะประทับใจหรือชอบในการกระทำหรือในสิ่งที่เขาทำอยู่ในช่วงบริบทตรงนี้ อันเนี้ยมันคือข้อดีของ ของตัวคุณ ข้อดีของตัวคุณที่มีให้เขา แล้วก็เขาน่ะ มันเหมือนแบบยังครุ่นคิด ในหลายๆเรื่องเลยที่คุณเป็น ยังต้องการยังหาโมเมนต์ที่มันเป็นมุมน่ารักของคุณหรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวคุณเนี่ย มันรู้สึกว่าเขาต้องการมากๆ แล้วเขาก็ต้องการที่ในสิ่งที่มัน เป็นเหมือนแบบอยากให้คุณตอบโจทย์ อยากให้คุณแสดงออก อยากให้คุณเลือกเขาเป็นที่หนึ่ง ทั้งๆที่เขาตัวเขาเองก็ยังเหมือนแบบ สองจิตสองใจอยู่ เอาล่ะค่ะ มีใครบางคนในเนี้ย <laughs> มีอิทธิพลทางด้านความรักกับเขาแหละ เพราะไม่งั้นเขาจะไม่คิดถึงคุณเลย นะคะ คุณมีอิทธิพลยังไงก็เหมือนแบบคุณน่ะ เป็นคนดีไง น้ำใจคุณ รอยยิ้มคุณ หลายๆอย่างที่คุณแสดงกลับไปเนี่ย เขารู้สึกเลย รับมันได้ พลังงานที่คุณให้ energy ที่คุณมี จักรวาลที่สรรสร้างคุณมาให้เจอกับเขา หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาไปมูไปขอเนี่ย มันเหมือนสำเร็จแล้วได้ผลแหละ โอ้นะ อยู่ด้วยแล้วไม่เครียด คุยด้วยแล้วไม่เครียด รู้สึกมีความสุขหรือสนุกอ่ะ โอ้ รู้สึกมีความสุขหรือสนุก แล้วก็ ไม่ต้องมานั่งเครียดมากหรือวิตกกังวลกับเรื่องอะไรเลย ตัวเขานะ เหมือนแบบไม่ต้องเครียดเรื่องอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยเกี่ยวกับตัวคุณ เขารู้สึกว่าเขาไม่ต้องกังวลอะไรอีกแล้วอะ เขาก็ไปได้เรื่อยๆของเขา แล้วก็ มันก็มีโมเมนต์ที่มันเป็นเหมือนแบบ มา เครียดทำไม ไม่ต้องเครียด มีปัญหาอะไรก็คุยกัน อะไรแบบนี้ค่ะ ทั้งคุณและเขามันมี สิ่งที่เขา เหมือนสร้างขึ้นมาให้เจอกัน เขาคิดถึงอยู่เสมอ เอ้ย ทำอะไรที่ไหนยังไง กินข้าวหรือยัง ทำไมไม่ทักมาอะไรแบบเนี้ย ชั่วโมงนี้ก็มีน้อยใจ นะคะ แล้วก็เนี่ย The World ก็โอ้โห ก็เป็น The World ซะขนาดนี้จะไม่ให้เขาคิดถึงได้ไง เนี่ยไง นะคะ เป็น The World ขนาดนี้เลย The World เนี่ย มันไพ่ทั้ง 22 ใบเนี่ย อยู่ใบสุดท้ายเลย เป็นไพ่เลข 21 แต่เป็นไพ่ใบที่ 22 นะ นี่ ถ้ามีใครมาดูหรืออ่านไพ่เนี่ยลองมาดูนะ เป็นไพ่ใบที่ 22 นะคะ แต่เป็นไพ่เลข 11 ไพ่ 24 เนี่ยเขาเริ่มต้นตั้งแต่เลข 0 นะคะ มันจะเป็นไพ่สำรับใหญ่แล้วก็ไพ่ธาตุ ไพ่ชุดใหญ่แล้วก็ไพ่ธาตุเนาะ ไพ่ธาตุก็จะมีไพ่ดิน เหรียญ ถ้วย ดาบไม้อะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไพ่ธาตุเนาะอันนี้นะอธิบายให้ฟังนะถ้าใครได้ใบนี้ไปก็เหมือนว่าชั่วโมงนี้ตอนเนี้ย ตัวคุณเองน่ะมัน The World ในตัวเขามากเลยมันพิเศษในตัวเขา มันมีออร่าหรือพลังงานที่โดดเด่นที่สามารถทำให้เขาใจฟูรักและคิดถึงและหลงไหลได้ แค่ยิ้มอย่างเดียวก็เจ๋งแล้วอะ นะคะอิทธิพลทางด้านเรื่องความรักของคุณอะมันมีผลกับการทำงานของเขาในแต่ละวัน เขาคิดถึงคุณตลอดมีคนคิดถึงคุณตลอด นะคะ คุณอยู่ในใจคุณอยู่ในเป็นที่หนึ่งในใจเขา เนี่ยคือตัวคุณ การเป็นที่หนึ่งในใจเขาก็คือเขากำลังคิดและตัดสินใจเพราะว่ามีคนเข้ามาหาคุณเขาเยอะมาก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  คือมัน นับไม่ได้อะแต่ว่าการคบของเขาหรือการมันแค่คุยแต่คนนั้นน่ะที่ทำให้เขารู้สึกว่า ไม่ได้ เข้ามาเพื่อผลประโยชน์หรือไม่ได้เข้ามาเพื่อปอกลอกเขาหรือเกี่ยวกับเงิน มีแต่ให้ความรู้เป็นนักวิชาการคุยกับเขา โดยที่ทำให้เขารู้สึกดีหรือประทับใจ ไม่เคยเรียกร้องความต้องการอะไรเลยนะคะ คนคนนั้นคือใครก็คือตัวคุณ พิเศษไหมว้าวเลยใช่ไหม นี่ไงคนคนนั้นคือตัวคุณตอนนี้เขากำลังพิจารณาและเขากำลังรักษา สิ่งที่มันอยู่ตรงเนี้ย กับคุณและเขาไว้ กำลังที่จะเก็บความรู้สึกและเก็บความทรงจำดีๆอันนี้ไว้ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นมันคือสิ่งที่มันเป็นเหมือนแบบ คือมันต้องการอะนะคะมันคือสิ่งที่มันต้องการมันคือสิ่งที่มัน คือ โหยหาต้องการจิตใต้สำนึกที่มันเกิดขึ้นณช่วงบริบทเนี่ย คือตัวเขาจริงๆนะ เขางงมีความงงมาก พอเจอ The World เข้าไปงงหนักเลย เนี่ยไงอยากจะมาพบเจอเลยอยากจะเคลียร์งานธาตุดินนะคะธาตุดินไพ่ดินไพ่ดินขึ้นเยอะมากแล้วก็ บอกแล้วนะคะเป็นธาตุดิน ธาตุไฟมีธาตุน้ำด้วยนะคะ เนี่ยคือตัวเขาอยากจะเคลียร์งานอยากจะประชุมให้เสร็จเลย อยากจะคุยปุ๊บเสร็จให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็รีบบึ่งมาหาคุณ เพราะว่ามันทนไม่ไหวแล้วกับความคิดถึงหรือความรัก มันไม่รู้อ่ะเขาก็มานั่งคิดไม่รู้มันมีอะไรที่โดนใจหรือโดนจิตที่เขาแบบคิดถึงแต่คุณแล้วก็ อยากจะเจอคุณ ก็เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะตั้งแต่ต้นน่ะที่อาจารย์อ่านไพ่ให้ฟังก็คือเขามีเรื่องกังวลใจ มีเรื่องไม่สบายอกไม่สบายใจในที่ทำงานหรืออาจจะต้องปั้นหน้าคุยกับคนที่ทำงานที่เขาแบบไม่ได้รักไม่ได้ชอบหรืออยู่กับคนพวกนั้นไปตลอดอะไรแบบเนี้ยเขาก็รู้สึกว่าเขาอะไม่อยากจะเจอหรือ อยากจะคุยเลยนะคะไม่อยากจะอยู่ช่วยแก้ปัญหาหรืออะไรก็ตามที่มันอยู่นะช่วงบริบทตรงนั้นนะ เขาค่อนข้างที่จะมีความเบื่อหน่ายกับคนพวกนี้ฉะนั้นเขาก็ต้องการใครสักคนที่จะมาเข้ามาเหมือนแบบ คุยเคลียร์ให้เขารู้สึกดี คนคนนั้นก็ต้องเป็นคุณ ไม่เป็นใคร เพราะว่าหลายๆคนที่เขาคุยหรือหลายๆคนที่เขายังอันนี้ไม่ได้อะเขารู้สึกว่าคุยไม่รู้เรื่อง คุยแต่เรื่องของตัวเองอะไรแบบเนี้ย ส่วนตัวคุณมันไม่ได้คุยเรื่องตัวเอง มันคุยเรื่องเขาแล้วก็มีเขาใน safe zone ความรู้สึกนั้น เห็นเขาเป็น number one และเป็นที่หนึ่ง คุณ เหมือนแบบให้ความสำคัญกับเขาอะค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ ค่อนข้างเยอะ คุณเหมือนคุณเป็นคนที่แบบ จับต้องทำความรู้สึกได้ แค่ความรู้สึกเท่านั้นนะ มันสัมผัสว่าคุณน่ะพร้อมที่จะดูแลและปกป้องเขาแล้วก็ เห็นเขาสำคัญ ยกยอปอปั้นเขาหรือชื่นชมเขา ในขณะที่เขาก็ไม่ได้ทำเรื่องที่มันดีมากหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ยังให้อภัย การชื่นชมของคุณคุณอาจจะให้อภัย ไม่เป็นไร พลังงานเขาช่วงนี้เป็นพลังงานอยากได้ใครสักคนที่เข้ามาปลอบใจ นะคะ อยากได้ใครสักคนที่เข้ามาปลอบใจ ให้คำพูดดีๆ ให้แบบ คือเขาอยากเอาพลังงานของตัวเขาเองที่มีอยู่แล้วอะ เดินหน้าต่อแล้วก็อยากให้มัน move on ได้กับเรื่องที่เขากำลังคิด หรือกำลังมีเรื่องท้อๆในใจ จริงๆเขาคนนี้เป็นคนพลังงานดีมาก เป็นคนจิตใจดี แต่อาจจะเป็นคนตรงไปนิดนึง การตรงมันเลยทำ แล้วก็เป็นเดอะสตาร์ด้วยค่ะ เป็นเหมือนพลังงานที่มัน มีความใจร้อน มีความหนักแน่น แล้วก็มีความใจดีอยู่ในตัวนะ คนคนนี้นะ คุยได้ปรึกษาได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะมีกิมมิคของความน่ารัก แล้วก็บางครั้งก็อารมณ์ร้อนเหมือนกันนะ เนี่ยงานดาบ ปิดไว้ก่อนนะคะ เสน่ห์ของเขามันพุ่งปรี๊ดนะคะ เขาเหมือน ความเป็นมีเสน่ห์ของเขามันก็เป็นคนอันแบบทำให้เขารู้สึกเหนื่อยเหมือนกันกับตัวเขาเอง เขาก็รู้ตัวดี นะคะ ชั่วโมงนี้มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะเหมือนแบบคิดถึงคนอื่น นอกจากคุณ ถึงเขาจะเป็น The Emperor นะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ราชา ที่มีแต่คนเกรงกลัวเขา แต่ตอนนี้เขาก็เกรงกลัวคุณมีคนอื่น หรือไปอยู่กับคนอื่น หรือ เอาใจให้คนอื่นมากเกินไป นั่งแต่คุณคิดนั่งแต่คิดถึงอะไรแบบนี้ค่ะ มาได้มาแล้วนะคะ อยากได้ความรักจากคุณแต่อยากได้คำหวานจากคุณหรืออยากได้คำดีๆจากคุณ อยากให้คุณมองเขาเป็น number one และเขาอะแน่นอนค่ะ มองคุณเป็น number one แน่นอน เพราะคุณอะไม่ได้มีเรื่องที่ทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาเองด้อยค่าตัวเองหรือตัวเขาเองดูแบบแย่ๆเลย คุณให้กำลังใจเขา คุณเหมือนแบบมอง แล้วก็ The Sun อะ โอ The Sun เป็นไพ่ที่ดีนะไพ่ใบที่19นะ คือมันเหมือนแบบคุณก็ให้กำลังใจเขาอยู่ตลอดเลยมา แสงสว่างในตัวคุณออร่าในตัวคุณทุกๆอย่างที่คุณมีนะ เขาจับต้องได้เลย หรือเขารู้สึกมันอบอุ่นมากๆ ท้อใจเมื่อไหร่ก็คุณก็มาหาเขา แค่เขาทักมาคุณมาแล้ว คุณเหมือนแบบมีน้ำใจ เป็นคนที่มีอุเบกขาแล้วเป็นคนที่วางเฉย ไม่ขัดแย้งฟังตลอด ตัวเขาเองเวลาเล่าอะไรให้คุณฟังอ่ะ ก็มักจะเหมือนแบบหงุดหงิด หงุดหงิด หงุดหงิด แต่เขาก็อยากจะพูดกับคุณคนเดียวนะคะ ในชั่วโมงนี้เพราะเหนื่อยเหลือเกิน มาหาหน่อยได้ไหมที่รัก มีเรื่องกังวลใจหรือมีเรื่องไม่สบายใจ อยากจะพูดคำนี้ อยากจะอ้อนคุณ อยากจะเหมือนแบบเนี่ยเห็นไหมอยากอ้อนเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยอยากคือแล้วก็เรียกร้องความสนใจด้วยนะ ด้วยหลายๆอย่าง ความรักที่เขามีให้คุณตอนนี้เขาก็รู้หัวใจตัวเองแล้ว มันพุ่งเหลือเกิน มันอยากที่จะมาเหลือเกิน อะไรแบบนี้ค่ะ มีคนคิดถึงคุณตลอด แล้วก็ คุณคือที่หนึ่ง ในหัวใจเขา จริงๆ จากคนที่มีความเข้มแข็งแข็งก้าวธาตุไฟธาตุดิน น้ำผสมกัน บางครั้งก็มีอารมณ์ลมเข้าไป จนกลายเป็นแมวตัวน้อยๆเชื่องเลย <laughs> คนคนนี้นะ พลังงานนี้เป็นของคุณค่ะ นะคะ รับพลังงานดีๆกลับไปค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ มีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ